จริงๆตอนนั้นตัวเองมาเจอพี่ป๋อจริงเรื่องอะไร
เรื่องเอ่อเล่นสองเรื่องก็คือจะเล่นกับน้องมอด้วยเรื่องหลงทางรักนะคะแล้วก็
ค่ะ
อืม
เอ่อมนรักลูกทุ่ง ต่อกัน
เออ
ต่อกันเลย
ตอนนั้นมอเห็นเขาพี่ป๋อเขาตอนนั้นเป็นหนุ่มฮอต
เห็นเห็นตอนเล่นละครด้วยกันเขาก็นุ้งนิ้งกันนะนุ้งนิ้ง
ไม่ ไม่ตอนแรกเอ๋ไม่รู้
ไม่รู้ว่าเขาชอบเอ๋
ไม่รู้เพราะตอนนั้นมีแฟนอยู่แล้ว
อ๋อตัวเองก็มีแฟน
ใช่ก็เอ๋ก็จะไม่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 สนใจไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็มารู้ทีหลัง
แต่เรารู้ว่าพี่ป๋อชอบ
ทำไมอ่ะ
เรารู้เหมือนแบบคนในกองเขาก็พูดพูดกันเขาก็คงแบบว่ามีแบบเออสวยจังเลยชอบจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้
มีเซนส์ อืม
แต่ตอนนั้นคือโอ้โหพระเอกเนี่ยเนาะพี่พี่ป๋อนี่คือเป็นพระเอกระดับชาติแบบคือดังจริงๆอ่ะสมัยป๋อณัฐวุฒิเนี่ย
อืม อืม
คือดังจริงจนวันหนึ่งจีบกันเคยคิดว่า มีเซนส์อะไรบ้างว่าวันนั้นเล่นละครคนนี้แหละคือแฟนเราไม่มีเลย
ไม่เคยคิดเลยค่ะไม่เคยคิด
แต่พี่ป๋อเขามี
ไม่เคยคิดเพราะเราคิดว่าเราคือตัวร้าย
ค่ะ
เราจะรู้ว่าเราอยู่ตรงไหน เราจะไม่คิดหรอกว่าพระเอกจะมาจีบเราไม่มีทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ่า
จนวันหนึ่งเขามาบอกรักคุณอ่ะเขาบอกยังไง
คือมันเหมือนซึมซึมกันนะคะซึมซึมกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเออแบบชอบ พี่ชอบเขาบอกว่าเขาชอบผู้หญิงหน้าตาแบบเนี้ย
อ่า
สเปค
อ๋อเขาพูดอย่างนั้นเลย
ใช่ บอกชอบหน้าตาแบบเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยอืม ชอบอวบๆตอนนี้เอ๋เขาไม่ชอบเอ๋นะเอ๋ผอมเขาไม่ชอบ <laughs> อวบๆเขาชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
<laughs> ตอนนั้นตัวเองอ้วนอ้วนกว่านี้ใช่ไหมล่ะ เออจากคนที่เคยทำงานจากคนที่เคยโตในกองจนมีลูกชีวิตนี่เปลี่ยนไปเลยจริงๆใช่ไหมตัวเอง
ค่ะ เปลี่ยนมาก
มันเปลี่ยนยังไงบ้าง
คือเปลี่ยนทุกอย่างเลยอะค่ะคือจากที่เราไปไหนคนเดียวเราซื้อของคนเดียวเราไปไหนอยากจะไปไหนเดินเล่นทั้งวันเราก็ไปแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้คือต้องวางแผนว่าจะต้องทำอะไรลูกฉันจะต้องกินอะไรสามีฉันต้องกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกวัน มันเลยทำให้รู้สึกแบบ แต่มันก็แต่แต่ชอบนะคะแต่ชอบ
ชอบชอบเห็นเขาบอกเอ๋เนี่ยตอนแรกๆใครเล่าให้ฟังว่าเวลาลูกร้องไห้หล่อนร้องไห้ไหม ร้องไห้ตามลูกไหม
เออแต่สงสารเขาไม่แต่ไม่ถึงกับร้องตอน
จริงเหรอแต่นี่เป็น
อันนั้นเป็นช่วงแบบฮอร์โมนไงช่วงที่แบบคลอดลูกใหม่ๆอะไรอย่าง
อื
ค่ะ
เงี้ยก็จะเป็นอย่างลูกร้องไห้เราร้องตามร้องแบบไม่มีเหตุผลน่ะคือช่วงแบบช่วงแรกๆเลยอย่างเงี้ยมันฮอร์โมนมันปรับไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเรารู้สึกแบบโอ้โหแบบไม่อยากให้ใครมามองหน้าลูกเราเลยนะ
ม อืม อืม
จริงเหรอ
หวง เหมือนคนบ้าเลยตอนนั้นน่ะ
คนโตใช่คนคนที่สองเป็นไหม
คนโตคนที่สองไม่เป็นคนที่สองเริ่มรู้ละเอ้ยอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเริ่มแบบควบคุมสติอารมณ์ได้แต่คนโตนี้กระเจิงเลยค่ะ
อืม
พ่อก็เป็นไหมคุณป๋อเป็นไหม
พ่อเหรอคะพ่อไม่เป็นแต่เอก
แต่ห่วง
เขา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 ห่วงลูกอยู่แล้วแหละแต่ว่าเอ๋จะแบบเกลียดขี้หน้าพ่อ
อ๋อเห
อืม
อ
รอ
ไม่อยากให้มาอุ้มอะไรอย่างเงี้ย
ืม
ขนาดกับพ่อกับ
แค่ช่วงฮอร์โมนช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะ แฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้ซี